<c oughs> วันนี้วันพระใช่ไหมแปดค่ำแปดค่ำสิบห้าค่ำท่านก็เอาเอาพระจันทร์พระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์ดับ แล้วก็กึง่งประจันกึงเอามาเป็นจุดให้ลูกหลานชาวพุทธถือเอามาเป็นขีดแดนให้ตัวเองเป็นหมายมองดูท้องฟ้าก็หมายไว้ ว่าครบที่เราจะต้องดึงใจดึงตัวดึงกายดึงใจของเราเข้าสู่ธรรมท่านไม่ให้เราประมาทมองแม้แต่มองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนก็ออกมาเป็นเครื่องเตือนสมัยก่อนไม่ได้มีปฏิทินไม่ได้มีบอกว่าเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธพระฤหัส ท่านก็อาศัยดวงจันทร์นี่แหละเป็นหลักเป็นจุดหมายของเราอาศัยพระอาทิตย์เ,ยเมื่ออรุณพระเราเนี่ยถือพอถึงอรุณปุ๊บเนี่ยสละภาคครองท่านจะต้องอยู่กับภาคครองสบงจีวรนสังคติซึ่งเป็นบริขารแปดของท่านต้องอยู่จะสละ ห่างจากตัวเราเกินหัตถบาตเกินศอกโดยประมาณท่านท่านไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้อยู่ห่างไกลเมื่อมาอยู่ในหมู่ในพวกถ้าอยู่ประจำกุตินี่ก็เออเราอยู่กับภาคครองของเราท่านสอนให้รักษาให้รับผิดชอบบริขารของเราซึ่งมีอยู่เพียงเท่านี้แหละเป็นเครื่องนุ่งหม่ม เพราะฉะนั้นไม่ให้ไปทิ้งไว้ไกลเดี๋ยวจะสับเปลี่ยนงงไอ้น,นี้ของใครไปวางไว้ตรงนั้นไปวางไว้ตรงนี้มัวมาวิ่งหาเจ้าของหรือบางทีหยิบผิดหาไม่เจอท่านแก้ปัญหาให้เราเป็นผู้รับผิดชอบเมื่ออรุณจึงสละได้สละได้ก็วางในจุดของตัวในอาสนะของตัวนี่พูดถึง ท่านสมัยก่อนก็มีแต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกการเวลาเวลานี้ทำมานั้นเวลานี้ทำมานี้แ <c oughs> ม้กระทั่งการที่จะถือศีลในวันพระท่านก็เอาวันนี้แหละเป็นวันพระเพื่อที่จะทำจิตใจของเราให้เข้ามาสู่ศีลสู่ธรรมถ้าไม่อย่างนั้นก็จะมีแต่วันโยมเป็นวันโยมไปหมดไม่มีวันพระเลย วันพระคือวันที่เราจะได้มาปรับจิตปรับใจของเราใหม่จูนใหม่ทุกๆทุกๆวันพระก็คือทุกๆครึ่งของพระจันทร์ทั้งเต็มดวงทั้งดับเอามาจูนจูนอยู่เสมอจูนอยู่เสมอถ้าเราทำวันพระให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งเป็นวันพระได้หมด นั่นก็คือจุดมุ่งหมายที่ถูกที่แท้จริงที่ท่านบอกให้เราทำท่านไม่ได้มาบังคับแต่ท่านรู้ว่าทำแบบนี้แล้วอุปสรรคปัญหาในชีวิตจะน้อยเราทำมาขนาดนี้ทำไมยังมีปัญหาอุปสรรคเยอะก็เพราะเราไม่ได้ทำมาในครั้งก่อนนู้นเพราะนั้นเจอปัญหาสารพัดสารเพศสินห้านี่นคือสิ่งที่แก้ปัญหาเราได้สินห้า ท่านทำไมเราจึงเป็นคนขี้โรคก็เรามักมีนิสัยเบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยมันก็ไปเบียดเบียนเขาให้ทุกข์ให้ได้รับความลำบากชีวิตตัวเองก็เลยได้รับความลำบากเพราะถูกเบียดเบียนอยู่เสมอเบียดเบียนมากัะกายเป็นโรคภัยไข้เจ็บประเภทต่างๆเบียดเบียนเขาตรงนั้นเบียดเบียนเขาตรงนี้ไม่ได้นับแต่เบียดเบียนมนุษย์ด้วยกันเบียดเบียนแม้กระทั่งสัตว์ ก็ย้อนกลับมาสู่เราถ้าทำลายชีวิตเลยมันก็เป็นเหตุที่จะทำลายชีวิตเราแม้เรามีชีวิตที่รักหวงแหนมากกลัวภยัยกลัวตายแต่สิ่งที่เราได้สร้างไว้มันก็ย้อนกลับมาหาเราได้แม้จะกลัวขนาดไหนก็ต้องยอมรับสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นมีใครปรารถนาแบบนี้ไหมล่ะมีใครปรารถนาโรคภัยไข้เจ็บขอให้ร่างกายของเราลำบากอยู่เสมอเถิดมีใครปรารถนาปรารถนาอย่างนั้น ความปรารถนาแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะตัวเราที่ท่านให้ถือศีลห้าก็เพราะว่าปัญหาในสุขภาพในข้อนี้ก็จะลดลงเรามีทรัพย์สินเงินทองพอเรามีทรัพย์สินเงินทองเดี๋ยวก็สูญหายไปทำมาค้าไม่ขึ้นไปทำอะไรก็มักจะหลุดมือเสมอจบมาไปทำสมัครงานสมัครการไม่ค่อยได้ อะไรอย่างนี้อันนี้เรื่องของทรัพย์สินเงินทองเพราะนั้นท่านจึงสอนว่าเราอย่าไปอยากได้ของใครในทางที่ผิดอย่าเด็ดขาดการได้ทรัพย์สมบัติของใครมาในทางที่ผิดเราก็สูญเสียไปอย่างเหมือนไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผลไม่มีหรอกมีเพราะฉะนั้นเราหวงไหมล่ะทรัพย์สินเข้าของเครื่องใช้เราอยากให้พังง่ายไหมเราอยากให้เสียหายง่ายไหมเราอยากให้ถูกกระทบกระเทือนง่ายไหมอย่าไปทํา ของของบุคคลคนหนึ่งก็รักแม้กระทั่งของเด็กเด็กเขาก็รักของเขาถ้าเป็นของสงของส่วนรวมด้วยนี่อันนี้พระพุทธเจ้าท่านทําเพื่อสงสงก็คือผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นการสาธารณะอันนี้ยิ่งบาปมากเพราะนั้นท่านจึงได้ให้ระมัดระวังกับทรัพย์สินเงินทองอย่าไปถือเอามาเป็นของเราได้โดยที่ไม่พินิษพิจารณาอันนี้เห็นไหมนี่ินแต่ละข้อ ข้อแต่ละข้อเนี่ยมีความหมายทั้งนั้นแหละนะซึ่งพวกเราพอทราบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราทราบแล้วทําไมเราทําไม่ค่อยได้ทําไมเรายังอ่อนแอเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจึงต้องสอนให้เรามาฝึกจิตฝึกใจการสวดมนต์ไหว้พระจึงเป็นเรื่องที่สําคัญการสวดมนต์ไหว้พระการภาวนาการภาวนาการนั่งภาวนาการเดินจงกรมภาวนาเนี่ยจึงเป็นการสร้างหลักจิตหลักใจให้แข็งแกร่งที่จะทําทให้ศีลของเรามั่นคงขึ้น ถ้ามีแต่ถือศีลอย่างเดียวโดยที่ใจไม่ฝึกมีอะไรมากระทบปุ๊บหงุดหงิดมีอะไรมากระทบปุ๊บโกรธมันก็พร้อมที่จะอยากจะแก้อยากจะแก้แค้นโกรธหงุดหงิดอยากจะทําประชดประชันเพราะฉะนั้นศีลเลยไม่ค่อยอยู่เพราะใจเรามันเอาไม่อยู่เพอใจเราเอาไม่อยู่ศีลก็เลยไม่อยู่มันก็เลยขาดตกบกพร่องดีไม่ดีไม่สนใจเลยครด้ใครมาเตือนเรื่องศีลประชดใส่เลยว่างั้นอย่ามาพูด จะเอาให้มันหนักกว่านั้นนก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของใจจึงสําคัญมากนี่ที่ท่านให้สอนให้เราสวดมนต์ไหว้พระเพื่อที่จะรู้จักสํารวมใจเพราะใจเรามันไม่อยากสํารวมใจเรามันอยากคิดนู่นคิดนี่ฟุง้งเรื่องไม่ได้เรื่องไม่ได้ร,ไไดราวเรื่องที่สร้างความทุกข์ความกังวลความห่วงใยความเศร้าหมองให้ใจนชอบเอามาคิดมากอะไรที่มันจะทําให้ตัวเองไม่สบายใจนะคิดได้เก่งอะไรที่จะทําให้เราผาสุกเย็นใจนะคิดไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เรารู้จักทําบุญให้ทานรู้จักสงเคราะห์สงหารู้จักความกตัญญูรู้คุณรู้จักสัมมาคารวะสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นเครื่องที่เวลาที่เราระลึกแล้วมันสบายใจลึกแล้วระลึกแล้วมีแต่ความชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจอันนี้นี่เพราะฉะนั้นแม้ยังต้องคิดอยู่ยังต้องฟุ้งซ่านอยู่ฟุ้งซ่านมาในทางที่ดีงามแม้เพราะเรายังคุมจิตคุมใจไม่ได้ง่ายก็ยังจะฟุ้งซ่านไปในทางที่ดีงามในทางที่เป็นบวก ในทางที่ชุม่มชื่นหัวจิตหัวใจแต่ถ้าเราหาความดีไม่ได้สักอย่างหนึ่งอันนั้นเราก็ไปด่าเขาอันนี้เราก็ไปโกรธเขาอันนั้นเราก็ไปมีแต่สิ่งไม่ดีทท้งนั้นเลยพอระลึกจะระลึก,ลลกหาความดีหาไม่เจอมันคว้ามาไม่มีสักอย่างหนึ่งมันทําไงมันก็ร้อนลุ่มนี่จึงเป็นโครคภัยไข้เจ็บกันเยอะจึงเป็นโรคเครียดมากจึงเป็นโรคบุดหงิดเงื่องาน,งานกังวลซึมเศร้าเงาหงอยสารพัดที่จะตั้งชื่อขึ้นมาความหมายก็คือไม่ รู้เท่าทันโรคในใจของตัวเราเองถ้าเรารู้โรคเท่าทันโรคในใจของตัวเราเองแล้วสิ่งอื่นๆจะค่อยๆระง,งับจะค่อย,อยๆเบาบางลงไปนี่เพราะนั้นที่ท่านสวดมนต์ไหว้พระเปาณไม่ได้มาสวดอ้อนวอนนะหลายคนนะโดยเฉพาะเด็กเยาวชนโดยเฉพาะที่มาจากต่างประเทศเนี่ยมาถามมักจะคิดว่าคําสวดมนต์ให้พรของของเราของพุทธศาสนาเรา คิดว่าเป็นการอ้อนวอนอ้อนวอนขอขอมีอะไรก็ขอยกย่องชมเชยเพื่อขอไม่ใช่คือการสำรวมจิตใจของเราไม่ให้ใจของเราฟุ้งซ่านเนื้อหาที่ได้กล่าวไว้ล้วนแต่เป็นการสอนในทางที่ถูกที่ต้องเนะช่นสอนพุทธคุณท่านมีคุณจริงๆเรายังไม่รู้พุทธคุณเราต้องอบรมสอนเราเหมือนกับคุณของพ่อแม่เนี่ยเราไม่รู้เรานึกไม่ออกคุณของปุย่าตายายที่ท่าน ปฏิบัติต่อเราเนี่ยต้องเอามาระลึกเพราะถ้าเราไม่ระลึกเนี่ยมันจะมองไม่เห็นคุณอะไรที่เป็นคุณเนี่ยมองข้ามแต่อะไรที่เป็นโทษเนี่ยเอาเรื่องมาพร้อมเอาเรื่องจะเอาให้ได้จะเอาให้หนักมาเถอออะไรที่เป็นโทษนี่เก่งมากแต่อะไรที่เป็นคุณเนี่ยนึกไม่ออกเอาความฉลาดมาเพื่อที่จะนึกสิ่งนี้ไม่ออกเอาชันความฉลาดมาหาแต่เอาเรื่องเอาราวนะเป็นอย่างนี้ทุกวันนี้จับผิดเก่งจับผิดตัวเองไม่เก่งพระพุทธเจ้าท่านสอนใหม่จับผิดตัวเองให้เก่ง จับถูกผู้อื่นให้มากจับถูกผู้อื่นเขาทําแต่สิ่งที่ถูกเรามองแต่สิ่งนั้นสิ่งที่เขาผิดเราอย่าไปมองเพราะมันทําให้เราผิดตามไปด้วยได้เพราะกำลังใจเราไม่หนักเพราะนั้นอย่าไปมองผิดของเขาให้มองถูกของเขาไว้นั่นนี่แหละเนี่เพราะฉะนั้นเราจะระลึกคุณของพ่อของแม่ได้เสมอเพราะแม่เรายังมีกิเลสก็พลาดได้พูดหนักไปได้นี่พูดไม่เหมาะได้ เรายังมีกิเลสยังมีความหงุดหงิดงุนง่านยังมีความโลภโกรธหลงมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้โอ้ยในขนาดท่านผ่านโลกมามากท่านยังผิดพลาดได้เราล่ะเราจะผิดพลาดไม่ได้หรือเนีเพราะฉะนั้นเราผิดพลาดได้เพราะแม่ก็ต้องผิดพลาดได้เนีเราก็เหมือนกันอะไรเนี่ยจะรู้จักคิดอ่านในทางให้อภัยเนี่ยเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าใจเนี่ยจะมองคนอื่นในทางที่คุณเนี่ยจะมีแต่ความเห็นอกเห็นใจจะมองแต่ความดีของเขาแล้วก็เอาความดีต่อกันเนี่ยเข้าแรก <C> <l ots> ความไม่ดีเราไม่มองเพราะเราไม่ใช่อาจารย์เขาเราไม่สามารถจะไปสอนได้ไม่ใช่ในเมื่อเราไม่สามารถจะไปสอนได้เราพูดออกมาไม่มีน้ำหนักเราก็ไม่สอนแต่เราก็ไม่จับเราเอามาจับผิดเราเขาพลาดสิ่งนั้นเขายังมีความพูดแรงไปอยู่เราพูดแรงไหมเราเคยพูดแรงไหมพูดแรงเพราะนั้นเราจะพูดให้ให้นิ่มนวลลงเพราะการพูดแรงมันเจ็บช้ำเราเจ็บช้ำแบบนี้เองเพราะฉะนั้นเราจะพูดให้รุนแรงน้อยลงอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องเอามาสอนถ้าใครเอาวันพระนี่แหละเป็นวันที่เอาสิ่งเหล่านี้มาทบทวนมาทําความเข้าอกเข้าใจเราจะมีแต่ได้มีแต่ได้จะรู้ซึ้งคุณค่าของสิ่งที่ปู่ย่าตายายเราท่านพาทําไว้พาทําสร้างความดีพาทําบุญสุนทานพาเข้าวัดเข้าวาพาสวดมนต์ไหว้พระแต่การเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานท่านยังไม่ทําเพราะมันทํายากเ,าเรารู้แล้วเพราะนั้นเราจะทําน,นี่อยู่กับที่บ้านนี่ โยมแม่เนี่ยทำกอนนอนทุกคืนนะบางทีลูกกวนนะบางทีกวนตามประสีประสามก็โตแล้วละ่ะไม่ได้กวนแบบเด็กๆแต่มันก็วุ่นวายพอพูดคุยกันบางทีตื่นมากลางดึกนะแม่มานั่งภาวนานเห็นเป็นภาพมาส่วนพ่อเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยท่านขนาดคนกําลังคุยชงเชงวุ่นวายท่านสามารถนั่งภาวนาได้เลยหลวงพ่อเนี่ยท่านต่างท่านสามารถนั่งภาวนาได้ในถ้ำกลางความวุ่นวาย แล้วท่านก็สามารถพักผ่อนหลับนอนได้ทัท salud, ท formas, ทท้งทั้งที่สอนมาจนเพียแล้วเนี่ยกำลังสอนผู้นี like Mother, ้อยู่เนี่ยกูเพียแล้วหลับนอนได้อีกเหมือนกันเนี่ยท่านท่านเป็นคนเรียกว่าไรรูปแบบนะนี่พระจ้ได้หลวงพ่อนี่ท่านเป็นผู้ไร้รูปแบบไรรูปแบบคือสามารถปฏิบัติได้ทันทีไม่มีไม่ได้แค์สายตาใครไปกันเถอะนี่สามารถปฏิบัติได้ทันทีเมื่อถึงเวลาเพียสามารถพักได้ทันทีไม่ต้อง นี่เป็นรูปแบบของท่านแต่ความหมายก็คือท่านมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติเห็นมาตั้งแต่ยังเป็นครว่าด,ด้วยกันเพราะฉะนั้นพอเข้ามาท่านก็มีรูปแบบในมุมของท่านที่ท่านจะรักษาจิตรักษาใจตัวเองอันนี้เพราะฉะนั้นนี่เราจะได้เข้าอกเข้าใจว่าที่เราเข้ามาประพฤติปฏิบัติก็คือความมุ่งหมายนี้ในความมุ่งหมายที่เราจะจัดอย่างเวลานี้เนี่ยมีผู้มาบวช เู้่มาบวชยังไม่รู้จะทําอะไรวันหนึ่งคืนหนึ่งหลงตาท่านสอนเลยให้รักษาสติตลอดตั้งแต่ตื่นตื่นปุ๊บจับพุทโธทันทีตื่นขึ้นมาปุ๊บท่านไม่พยายามจะนอนต่อเพราะว่าถือว่านอนครั้งเดียวนอนครั้งเดียวก็นอนไปปุ๊บตื่นขึ้นมาปุ๊บจับพุทโธพุทโธพุทโธฝันนี้จะสู้กับความง่วงสู้กับความง่วงนี่แต่ก็ไม่ได้ทําง่ายๆนะถ้าทํา ไม่ได้ไม่ได้ปุ๊บบางทีมันจะไปง่วงในเวลาอื่นเพราะฉะนั้นเราอาจจะตั้งเอาเวลาเป็นเกณฑ์ก็ได้อันนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าท่านต่อสู้มาแบบนี้องค์หลวงตาพอท่านลุกปุ๊บท่านจะไม่หลับอีกแล้วท่านจะรักษาพุทธโธตลอดเพราะฉะนั้นมันบางทีง่วงบางทีคิดโน่นคิดนี่สารพัดท่านก็จะจับไว้กับพุทธโธตลอดไม่ว่าจะล้างหน้าแปรงฟันไม่ว่าจะทํากิจวัตรปฏดกวาดเช็ดถูาลาใจท่านไม่ปล่อยเลยใจท่านไม่เคยออกนอกไปสู่สิ่งอื่นๆเลย ท่านมีพุโทโธกำกับใจตลอดตลอดเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่การงานจะมีความอิบอิดหนาระอาใจจะมีความเบื่อจะมีความทำอย่างคึกขนองจะไม่มีเพราะมันมีพุโทโธจับไว้ในใจตลอดทำตลอดเพราะฉะนั้นการทำกิจวัตรอะไรก็เลยเป็นการเจริญสติเป็นการภาวนาไปตลอดเวลาท่านจะทำอย่างฉับไวท่านไม่ทำอะไรเชื่องช้าท่านทำแบบแบบเป็นผู้ฉับไวเป็นผู้ตื่นอยู่เสมอตื่นตัวอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นจะทําแบบช้าๆนู่นนี่นี่ท่านมองว่าไม่ทันกิเลสท่านมองเพราะนั้นท่านจะทําแบบฉับไวแต่เรียบร้อยการหยิบจับอะไรนี่ไม่เสียงดัง,ดง <ๆ S 1> เพื่อไม่กระทบผู้อื่นแล้วเป็นการที่เรามีสติในการจับการวางเ <ๆๆ S 1> ข้าของเครื่องใช้ก็จะไม่ค่อยปุ๊กโ๊กเป๊กเป๊กทาจะมีบ้างเพราะมันก็จะมีเพียงแค่เล็กๆน้อยๆแต่เป็นไปด้วยความมีสติไม่ได้เป็นไปด้วยความ ึขนองไม่ได้เป็นไปเพื่อความเผอไผลเนี่เพราะนั้นท่านจะรีบทํากิจวัตรสวนรวมให้เสร็จแล้วรีบกลับเข้ากุฏิตัวเองดูแลปัดกวาดเช็ดถูกุฏิบริเวณทางจงกรมได้ร้อยเข้าสู่ทางจงกรมนั่แหะเดินจงกรมขวาพุทธซ้ายโทขวาพุทธซ้ายโทร,รักษาจิตใจไว้กับการเคลื่อนไหวไปมาตลอดจงกระทั่งบางทีก็อาจจะมีพักผ่อนบ้าง ไม่ให้เกินเวลาเท่านั้นเท่านี้บางทีอาจจะมีพักผ่อนพักเลยอยาบทบ้างเดินมาแล้วก็มานั่งภาวนาะแล้วก็พักบ้างเล็กน้อยหรือไม่พักเลยสําหรับองค์หลวงตาเนี่ยท่านในช่วงที่ท่านปฏิบัติเข้ารรษาท่านไม่พักกลางวันเลยจะไม่พักเลยสําหรับองค์หลวงตาท่านจะเน้นแต่การเดินจงกลมนั่งสมาธิภาวนาะทํากิจวัตรแล้วก็ถึงเวลาก็ไปทํากิจวัตรส่วนรวมพอทํากิจวัตรส่วนรวมทำกิจวัตวรตข้อปฏิบัติต่อ ครูบาอาจารย์ผู้เป็นผู้พันสามากกว่าเราท่านไม่ได้อยากให้เรามาทําหรอกนะแต่เรามีข้อปฏิบัติต่อกันอย่างหลวงปู่เนี่ยท่านไม่ได้อยากให้ใครมาทําเลยพอรู้ว่าใครจะมาทําท่านรีบชิงทําก่อนท่านรีบชิงทํากติตัวเองก่อนจนต้องกระกาบขอร้องหลวงปู่ว่าหลวงพ่อเดี๋ยวพระท่านจะไม่ทราบพระผู้น้อยเรามีพรรษาอายุขนาดนี้เราควรจะปฏิบัติอย่างไรต่อผู้ใหญ่ท่านจะไม่ทราบเลยเพราะนั้นถ้าหลวงพ่อจะเมตตาหลวงพ่อทําจุดอื่น ท่านก็เลยไปทําจุดอื่นท่านเป็นคนขยันขันแข่งไม่เคยบกพร่องเรื่องข้อวัดเลยตั้งแต่บวชมาจนท่านอายุ80กว่าท่านก็ยังทําอยู่อย่างสม่ําเสมอเพราะฉะนั้นท่านทําด้วยใจรักในพระพุทธพระทเจ้าและสิ่งเหล่านี้ก็คือท่านไม่ได้ทําแบบปล่อยใจเพราะฉะนั้นไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่กูมาทําอะไรวะบางทีผู้บวชก็มาบางทีนึกได้นะนะอย่างเช่นหลวงตาท่านเคยเยกตัวอย่างพระวัชีบุตรท่านเดินจงกรม ภาวนาอยู่ในป่าชา้าปรากฏว่ามีเสียงเขาร้องมหรสลศพเขาเรียกว่าเขาจัดงานครบนั้นเขาเรียกนักกษัตริย์แหละแล้วก็มีมหรสศพมีสิ่งเพลิดเพลินถ้าสมัยเราก็อะไรหมอลำซิ่งเหรอ,องั้นนะกำลังเดินจงกรมอยู่ในป่าชา้าคนอื่นเขาร้องเพลงเขาสนุกสนานเขาเต้นลำเพลิดเพลินเ,เรามาทําอะไรวะเนี่ยมาเดินอยู่คนเดียวทําไมเป็นชีวิตที่อาภัพขนาดนี้นั้นเด คนอื่นเขามีแต่ความสนุกสนานเรามาเดินอยู่คนเดียวเงาหงอยอาพับนักหนาปรมาณน,นั้นเถอะนั่นแหละหลวงตาก็เคยมีบ้างนะเย็บมาท่านเคยเล่าอยู่ในประวัติท่านท่านท่านเคยเล่าขึ้นมาให้ให้พระเนนตอนที่อบรมพระฟังว่าตอนที่ท่านอยู่วัดนามน์วัดนามนนี่คืออะไรหลวงพ่อวัดโคกนามนวัดป่านาคนนมิตหรือเปล่าวัดทุกวันนี้คือวัดป่านาคนนมิตรที่หลวงปู่อาว่านท่านเป็นเจ้าอาวาส ในครั้งนั้นหลวงตาท่านกำลังเร่งภาวนานั่งนั่งสมาธินั่งตั้งแต่ตะวันตกจนถึงอรุณนั่งท่านตั้งใจนั่งกน้นนแทบจะเรียกว่าแตกละนั่งคืนนั้นคืนนั้นท่านว่าในช่วงนั้นที่ท่านอยู่ท่านก็ไม่ได้พูดว่าท่านอยู่ในอริยบทใดแต่ท่านมีความ คิดคำหนึ่งเพราะเขามีการจัดงานเขามีการร้องลําหมอลํมอาเลยอยูแ่แถบบ้านจากบ้านนั้นมาสู่บ้านนาโมลท่านก็มาคิดโอ้เราทําอะไรวะทําไมเรามาลําบากนักเพราะเป็นพรรษาที่ท่านตรากตราทําความภาคความเพียรหนักที่สุดร่างกายบอบช้าที่สุดคือพรรษาที่ท่านมาคิดอยู่นิดหนึ่งว่าเขาร้องลําเพลงเขาสนุกเราทำไมลําบากนักท่านก็มาคิดอยู่นี่แหละแต่ท่านผ่านไปได้ ท่านไม่ได้มาเอามาเป็นอารมณ์ท่านเหมือนกับที่ท่านพระวัชีบุตรเนท่านก็ผ่าท่านก็ามาพิจารณาสิ่งที่เราทําอยู่นี่มีคุณค่ามีหมู่มีพวกนะที่เคยสร้างสมความดีมาด้วยกันก็มาบอกมากล่าวมาเตือนว่าท่านเป็นผู้ที่มีค่าที่สุดเหล่านั้นเนเขาทําสิ่งที่ไม่มีสาระอะไรเลยในชีวิตตายเปล่านี่ทำเป็นสิ่งที่มีสาระแก่นสารที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นท่านจงทําความภาคความเพียรต่อไปท่านกําลังเดินตามรอยคําสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดท่านจะเป็นผู้พ้นทุกข์ได้ในไม่นานเนี่ยท่านพระวชีบุตรสําเร็จเป็นพระอรหันต์เลยนะในคืนนั้นจากเดิมที่กําลังอยากจะไปหมอลาซิ่งอะปราเถอเนี่เป็นพระอรหันต์ได้เลยส่วนหลวงตาท่านไม่ได้ไว้ถ้าพระวชีบุตรแต่ในพรรษานั้นท่านสมาธิแน่นหนามั่นคงจิตใจไม่ฟุ้งซ่านไม่จิตเสื่อมอีกต่อไป สมาธิแน่นหนามันคงตั้งแต่พรรษานั้นเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราได้ยินได้ฟังเรื่องเราหล่านี้เป็นคติเป็นกำลังใจว่าในวันพระเราจะพยายามขี้เกียจขนาดไหนก็จะสวดมนต์ไหว้พระให้ได้ก่นอนนอนขี้เกียจขนาดไหนก็จะนั่งภาวนาให้ได้มันง่วงขนาดไหนก็ลองฝืนดูซิสักสินาที15นาทีจะทําให้ได้ทุกวันพระตื่นมาในวันพระเราจะจับพุโทโธให้ได้ทั้งวันเดินไปเราจะให้อภัยคนให้หมดใครมาว่าเราใครมาทํากิริยาท่าทางอะไรเราพร้อมให้อภัยให้หมด เราจะไม่ถือโทษเราจะมองคนแต่ในทางที่เป็นคุณโดยเฉพาะผู้มีพระคุณของเราเราละลึกถึงพระคุณท่านไม่ค่อยได้เราจะไปละลึกให้ได้หาปัญญาพินิษพิจารณาที่จะขุดค้นออกมาให้ได้ว่าท่านมีคุณอย่างไรมีคุณข้อเดียวก็เอาบางทีบางทีหาคุณไม่ได้ก็มีแต่เราจะหาให้ได้คุณข้อเดียวท่านเคยป้อนข้าวเราเคยินป้อนน้าเราครั้งเดียวเคย เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เราครั้งเดียวนี่คุณมหาศาลแล้วพอเราไม่เคยไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ใครอย่างนั้น,นอะไรอย่างนี้นะเอาละเป็นข้อพิจารณา <c oughs> ละพอด <c oughs> ยะธาวริวะหะภูลาปาลิปุเรนตีสาขลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปการปติยิชิตังปฏิจังตุมหังทิปเมวะตุจตุสัพเบปุเลนตุสังกะปาจันโทปนาลโสยะธามณิโชติลโสยะธาอิโยวิวัชานตุสับภะโรโค ธานาสิลิสนิจังุทาปัจจายนจัตตาโรธรรมวาทันติอายุวันโนสุขันตังสัพพุทธานุภา ขารัตนังตินังรัตนานังอาลุภพาเวนะจัตุราสีติสหัสสัคขมักขันธาลุกพาเวนะปิตตานตยาลุกพา ขะโวชัชโกโวตุสัพพะทาทุกขะโรตักเตยาวเตราโซกาสะตุตุปะชวะอเมกาอันตะรายา No one